ไอ้คุณผู้ชมครับไปส่องความน่ารักของเบสคำสิงห์กันหน่อยเนี่ยฮะช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหสร้างความสดใสสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆและก็ด้อมเบสคำสิงห์เนี่ยได้ไม่น้อยเลยเลยครับหลังจากที่กลับจากประเทศเกาหลีใต้กลับมาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยก็มีคลิปใน Story IG ของเบสคำสิงห์เนี่ยครับคุณผู้ชมออกมานะฮะซึ่งเป็นคลิปที่โอ้โหต่างคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการอย่างคุณโอ๊ตนะรวมถึงเบสคำสิงห์เองนะฮะก็พยายามที่จะหาวิธีการผูกเน็กไทของผู้ชายนั่นเองครับคุณผู้ชมแต่จู่ๆเนี่ยนะฮะมีบางจังหวะบางช่วงบางตอนที่โอ้หลายคนก็แซวกันไปแซวกันมานะฮะเบสก็อัด story ไปนั่นเองครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยมันมีจังหวะหนึ่งฮะถ้าลองฟังดีๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่ามีคนถามเบสเข้ามาว่าให้ผู้ชายผูกให้นะฮะมีคำตอบเลยเนี่ยว่าตอนนี้เนี่ยมีคนคุยหรือยังนั่นเองครับเพราะว่าเบสเนี่ยบอกว่าไม่มีค่ะนั่นเองครับคุณผู้ชมนั่นก็แปลว่าตอนนี้ยังอยากทำงานอยู่และยัง happy กับชีวิตและก็ความโสดความเป็นอิสระอยู่นั่นเองครับคุณผู้ชมแม่ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยนะฮะเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยแหละนะบางคนเนี่ยนะคุณผู้ชมก็บอกว่าลุคนี้สวยมากนะครับคุณผู้ชมแล้วบางคนก็บอกว่าเบสเนี่ยสวยทุกลุคเลยนะฮะแล้วก็ส่งโอ้โหเรียกว่าอีโมจิหัวใจเนี่ยรัวๆเลยครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปล่าสุดคลิปนี้ใน story นั่นเองนะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยอินสตาแกรมของเบสคำสิงห์ Family เนี่ยก็ได้มีการเอาไปลงนะฮะได้เลยว่าแฟนๆเนี่ยก็เข้ามาติดตามกันอย่างมากมายเลยนะฮะก็น่าจะเป็นคลิปวิดีโอก่อนถ่ายรายการเลยก็อยู่ในช่วงการแต่งตัวนั่นแหละครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเป็นความน่ารักของเบสคำสิงห์ที่เอามาฝากให้กับแฟนๆของเบสกันนะครับคุณผู้ชมก็เรียกว่าช่วงนี้น่ารักสุดๆเลยแหละฮะใครคิดเห็นแบบไหนกับคลิปวิดีโอล่าสุดนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูหน่อยนะฮะแต่ว่าเรื่องแฟนเนี่ยชัดเจนครับเบสพูดไปแล้วเมื่อกี้ในคลิปวิดีโอบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีค่ะนั่นเองฮะก็เอาเป็นว่าทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตโสดแบบ happy แบบนี้ไปสักระยะอย่างแน่นอนเลยครับสำหรับเบสคำสิงห์นั่นเองให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยครับ
อันสายที่ไม่ใช่เนคไทอะห้อยก่อน แล้วก็อันนี้มาให้เหรอ
ตายแล้วไม่มีใครผูกไทเป็น
วะ
ส่วนผูกไทให้หน่อยค่ะ
ไม่ต้องผูกเป็น ไม่ต้องผูกเป็นค่ะให้ผู้ชายผูกให้
มึงเราต้องผูกให้ผู้ชายเนาะเราเป็นชะนีเราต้องผูกให้ผู้ชายแล้วผู้ชายเอาไปทำงาน
ไม่ ไม่ ไม่จะให้ผู้ชายผูกให้
ไม่เวลาผูกไทให้ผู้ชายโอ้ยพอผูกเสร็จแล้วก็ต้องดึงผู้ชายมาอย่างนี้
ไม่มีค่ะมีทำไมก่อน
เข้าใจไหมพอผูกเสร็จแล้วก็ต้องดึงแบบไทมามาจุ๊บ
ถามว่าเบสได้ใครได้แม่นั่นแหละจ้ะ แม่หนักสุด อ่ะจะรอดไหมนะ
ยอ
หนูมาหนูผูกเองไหมหนูผูกเองก็ได้นะ